เมื่อนานมาแล้วมีอาณาจักรแห่งสบัวและวัดทองยิบระยับเสียงเพลงอันไพเราะและความหวังที่นั้นริมฝั่งแม่น้ำที่ไหลช้ากษัตริย์และราชินีผู้เป็นที่รักทรงปกครองด้วยความเมตตาและปัญญา ราชสำนักของพวกเขาสว่างไสวด้วยความสุข ยกเว้นความเศร้าโศกอันเงียบสงบ เพียงอย่างเดียว ปีแล้วปีเล่าคำอธิษฐานของพวกเขาเพื่อขอบุตรไม่ได้รับคำตอบ เครื่องบูชาถูกทิ้งไว้ที่ศาลเจ้า ธูปหอมลอยขึ้นไปบนสวรรค์ และห้องราชสำนักยังคงก้องกังวานด้วยความเงียบสงัด คืนหนึ่ง ขณะที่ฝนชะล้างหลังคาพระราชวัง ราชินีก็ล่องลอยไปในความฝันที่แปลกประหลาดและเจิดจ้า จากเหนือเนินเขาทางทิศตะวันออก นกสีทองโบยบินลงมา ปีกของมันสว่างไสวด้วยไฟจากสวรรค์ ขณะที่มันบินวนรอบพระราชวัง ดอกไม้สีเหลืองสดใสร่วงหล่นจากขนของมัน ปกคลุมพื้นดินด้วยแสง เมื่อเสียงร้องของนกหยุดลง มันก็ร่อนลงอย่างสง่างาม และต่อหน้าต่อตาของราชินี มันแปลงร่างเป็นหญิงสาวที่เปล่งประกาย ซึ่งการมีอยู่ของมันทำให้โลกอบอุ่น ราชินีตื่นขึ้น หัวใจของเธอเป็นดังเหมือนกลองในงานเทศกาล ไม่นานเธอก็รู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ เมื่อถึงเวลา เธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวซึ่งมีความงามดังแสงแดดบนผิวน้ำ ผิวของเธอก็วาววับไปวยอสีดอกพิกุลสีทอง พระราชา นักบวช และภิกษุต่างก็ประหลาดใจ เมื่อเวลาผ่านไป พิกุลทองก็เติบโตขึ้นในความฉลาดและความเมตตา เมื่อใดก็ตามที่เธอเดินไปตามสวนของพระราชวัง ดอกไม้ก็จะบานราวกับกำลังทักทาย เช่น ดอกลั่นทม ดอกบัว พิกุล ตามรอยเท้าของเธอ เสียงหัวเราะของเธอเป็นทำนองที่ทำให้แม้แต่ต้นไทรที่เก่าแก่มากที่สุดก็ยังสั่นสะท้านด้วยความสุข และมีการกระซิบเบาๆ แต่จริงจังว่าเจ้าหญิงสามารถได้ยินเสียงของธรรมชาติ แบ่งปันความหวังและเพลงอันไพเราะของเธอกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แต่สันติภาพเป็นดอกไม้ที่บอบบาง ใต้พื้นพิภพอันไกลโพ้น ราชาอสูรได้ยินเรื่องราวเหล่านี้และรู้สึกอิจฉาริษยา เขาปลอมตัวเป็นฤาษีเร่ร่อนและหลอกล่อราชาให้ส่งพิกุลทองเข้าไปในถ้ำลึกแห่งอัญมณีตะวันออก โดยสัญญาว่าแสงของเธอจะปกป้องอาณาจักรจากความมืดมิดที่กำลังจะมาถึง ทันทีที่นางเข้าไปในถ้ำก็โดนขังไว้ และความเงียบอันหนักหน่วงก็ขโมยแผ่นดินไป แต่ความมืดก็ไม่สามารถดับวิญญาณของนางได้ ในคุกของนาง พิกุลทองพบแปลงหินและปลูกเมล็ดพันธุ์จากผ้าคาดเอว นางร้องเพลงให้พวกเขาฟังทุกคืน เสียงของนางล่องลอยผ่านโขดหินและความมืดมน ต้นพิกุลทองค่อยๆงอกขึ้น ดอกของมันเรืองแสงด้วยความว่าง แต่ความมืดก็ไม่สามารถดับวิญญาณของนางได้ ในคุกของนาง พิกุลทองพบแปลงหินและปลูกเมล็ดพันธุ์จากผ้าคาดเอว นางร้องเพลงให้